สวัสดีครับพี่ๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรนะครับในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลที่ผมได้นำมาเปิดแบ่งปันอยู่เป็นประจำนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะลงคลิปนะครับหาพระยากแล้ว <laughs> นะครับพี่อาวันนี้พบกันคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆกับพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกอ่าของหลวงปู่หาสุภโรแห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับเจ็ดสิบเก้าพรรษา เนื้อนี้เป็นเนื้อขาวนะครับเป็นเนื้อขาวเกสรปิดแผ่นทองคำเปลวแท้นะครับปิดแผ่นทองคำเปลวแท้หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งอ่าองค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับปิดทองคำเปลวแท้หมายเลขหนึ่งเพิ่งได้มานะครับถือได้ว่าพระก็ถือได้ว่าหาได้ยากนะเพราะว่าไม่ค่อยเลขสวยๆไม่ค่อยมีใครเอามาเปิดกันเลยนะครับมีแต่เลขทั่วไปนะครับแล้วก็ ด้านหน้านี้จะเป็นเนื้อเกสรปิดแผ่นทองคำเปลวแท้หมายเลขหนึ่งพระชุดนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกและมีเกจิคณาจารย์ที่ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกอีกสองรูปด้วยกันอาทิเช่นพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับก็ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมนะครับและมีพิธีปลุกเสกผมเชื่อได้ว่าเข้มขลังด้วยมนต์พิธีนะครับพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกและพระอาจารย์สุริยันร่วมปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโรนะครับท่าน เป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกนำฤกษ์นะครับ สวยงามมากครับผมอยากจะบอกว่าองค์นี้สวยงามมากเราดูกันสั้นๆง่ายๆเพราะว่า เนื้อหามวลสารชัดเจนสวยงามพิมพ์พระสวยงามมากนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับดูครับหมายเลขหนึ่งนะครับองค์นี้ดูดีๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนะ หมายเลขหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับเพิ่งได้มานะครับก็เผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับดูครับสวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆดูดูมือที่ปิดหน้านะครับปิดหน้านี้หมายถึงปิดโภคทรัพย์นะครับปิดโภคทรัพย์จริงๆอ่าปิดตาจัมโบ้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าสร้างล้อพิมพ์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันถือได้ว่าเป็นพิมพ์พระปิดตายอดนิยมอ่ะเป็นพระปิดตายอดนิยมจริงๆนะครับ ทุกเกจิคณาจารย์นะครับถ้าทำเป็นปิดตาจัมโบ้เนี่ยจะทำรูปลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามีความสวยงาม มีความสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ ความจริงผม ยังเหลืออีกองค์นึงอยู่นะครับ <laughs> หลุดจอง หลุดจองนะครับตะกรุดทองคำเก้าหน้ากากทองคำนะครับหมายเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับหลุดจองแต่ว่ายังไม่ได้นำมาเปิดนะครับก็โอกาสต่อไปเดี๋ยวจะนำมาให้ชมกันนะพี่ๆนะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นเนื้อขาวเกสรปิดทองคำเปลวแท้นะครับนะคำว่าหอหีบตรงนี้ก็แทนคำว่าหลวงปู่หานะครับแทนหลวงปู่หา สุภโรนี่เป็นฉายาของท่านนะครับ เป็นฉายาของท่านนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็น ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ สอบถามพูดคุยนะครับหากใครสนใจอยากจะเช่าบูชาพระจากช่องของผมนะครับ รับประกันแท้ เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนก็อ่าแล้วแต่ความชอบเนาะใครชอบสายพระปิดตานะครับ นี่แหละครับคือพระปิดตาของอ่าหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานเลยก็ว่าได้นะครับสวยงามจริงๆครับ สวยงามมากนะครับ เป็น พระที่สวยงามนะและหมายเลขหนึ่งนะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับหนึ่งไม่มีสองนะครับในเนื้อนี้ <laughs> นะครับเอาละครับพี่ๆวันนี้เราพบกันสั้นๆนะครับ วันนี้พบกันสั้นๆ โอเคครับ สวัสดีครับ